สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธีรนันท์หอมดวงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภาพคงคุณ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทอาหารและเกษตรกรรมค่ะ เรื่องน้ำหอมดับกลิ่นกายค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ที่มาและความสำคัญในแถบเมืองของเราสามารถหากลิ่นน้ำหอมปรุงแต่งได้หลายชนิด และบางชนิดมีกลิ่นหอมเวลาดมทำให้ปลอดโปร่ง ทำให้เราคิดว่าจะนำกลิ่นปรุงแต่ง ชนิดที่เราสนใจ มาดัดแปลง ติดตามเสื้อผ้า แต่ในปัจจุบัน ไม่ค่อยมีคนนิยม น้ำหอมชนิดปรุงแต่งต่างๆ ที่เราหาได้และบางชนิดที่นิยมใช้ ราคาแพงเกินไป เราจึงอยากนำเสนอการทำน้ำหอมด้วยตัวเอง วัตถุประสงค์ 1 เพื่อได้ความรู้ใหม่ๆ 2. สามารถทำจำหน่ายหารายได้ 3. ไม่เสียค่าใช้จ่ายมากเกินไป ขอบเขตการศึกษา 1. ศึกษาเกี่ยวกับการทำน้ำหอม 2. เผยแพร่ให้ผู้อื่นสนใจกับน้ำหอม ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้นชนิดกลิ่นปรุงแต่งที่เลือกใช้ ตัวแปรตามกลิ่นและความติดคงทน ตัวแปรควบคุมชนิดน้ำมัน ที่ใช้และปริมาตรเอทิลแอลกอฮอล์
อุปกรณ์ในการทำการทดลองนะคะ 1. กลิ่นปรุงแต่งต่างๆ 2. กลิ่นจอห์นสัน 3. กลิ่นเบบี้ไมล์ 4. กลิ่นแคร์ 5. แอลกอฮอล์สำหรับทำน้ำหอมนะคะ 6. ขวดใส่น้ำหอม 7. ขวดใส่สารเคมีค่ะ ขั้นตอนและวิธีการดำเนินโครงงานนะคะ 1. เลือกกลิ่นน้ำหอม ควรเลือกจากกลิ่นที่ชอบหรือกลิ่นที่กระตุ้นความรู้สึก 2. ใช้ถ้วยตวงน้ำหอมและใส่กลิ่นแต่ละกลิ่นลงไปในถ้วยตวงค่ะ 3. เติมแอลกอฮอล์สำหรับทำน้ำหอม ลงไปในน้ำหอมที่เราผสมไว้ เติมจนส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดค่ะ 4. จากนั้นบรรจุลงที่ขวดน้ำหอมค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการจัดทำโครงงานพบว่ากลิ่นปรุงแต่งของน้ำหอมสามารถดับกลิ่นกายได้ทำให้ร่างกายมีกลิ่นหอม ซึ่งมีประสิทธิภาพเหมือนกันกับน้ำหอมที่วางขายตามตลาดค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ 1. สามารถแต่งกลิ่นผลิตภัณฑ์น้ำหอมได้ตามความเหมาะสมค่ะ 2. สามารถปรับปรุงผลิตภัณฑ์กลิ่นน้ำหอม เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเชิงทดลองต่อไปค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ